สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้ผมอยู่กับรายการแขกไม่ตี้นะครับ รายการที่พาทุกคนนะครับ ไปทานอาหารหรือว่าคาเฟ่นะครับกับแขกพิเศษคนสำคัญครับ ซึ่งวันนี้ครับผมอยู่ที่ตลาดบ้านรังนกครับ ผมอยู่กับบาริสต้าหนึ่งคนที่ต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่ เวลาผมมาที่บ้านรังนกแห่งนี้ ที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมก็จะต้องทานกาแฟร้านนี้นะครับก็คือบาริสต้าจินนี่นั่นเองนะครับสวัสดีครับ
ครับผม
เปลี่ยนชื่อให้เลย
อ๋อจินนี่
จินนี่เพราะว่าเหมือนเป็นแบบ
เอาคนนี้ตั้งให้ครับ
เขาตั้งให้อยู่แล้วเหมือนแบบ
ใช่
อยู่ในตะเกียงไงแล้วก็แบบถูถูออกมาแล้วก็คุณสามารถเนรมิตเมนูต่างๆ ให้ทานได้เลยอ่ะ
ครับผม
นะครับ ผมบอกได้เลยว่าร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่ใส่ใจเรื่องราวเกี่ยวกับกาแฟเป็นอย่างสูงเลย
อ่า
ผมถูกใจเขาเรียกว่าลูกเดือยขวดนี้ของคุณมากเลยอ่ะ
ที่เขาเรียกว่าดีเฟกครับดีเฟกกาแฟ
เดี๋ยวพี่จินแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผม ผมจินซื่อนุชครับผมก็เป็นพ่อค้าประจำร้านน้ำอ้อยบอยแบนด์กาแฟบอยแบนด์ครับอยู่ประจำ ตลาดบ้านรังนกครับ บางเลนนครปฐมครับทุกเสาร์อาทิตย์ครับผม ครับ
ต้องบอกว่าแขกไม่ตี้ผมเนี่ยเป็นรายการที่จะพาทุกคนไปทานอาหารหรือว่าคาเฟ่แต่ปกติจะนั่งคุยไงแต่ผมว่าพี่จะยุ่งเพราะว่าตอนเช้าๆคนมันต่างเยอะ
อ๋ อ ครับผม
เป็นเทปแรกที่เรามีการยืนคุยกันนะพี่
อ๋อดีครับครับผมเหมาะกับอากาศนะ
สบายๆเนาะ เดี๋ยวไปครับต้องบอกว่ากาแฟเนี่ยพี่ทำมากี่ปีแล้วอะครับ
เริ่มพร้อมกับตลาดเนี่ยฮะ
กี่ปี 3-4 ปี
ก็ 3-4 ปี
เอาแล้วก่อนหน้านี้ไม่ได้เป็นบาริสต้าเหรอครับ
ไม่ครับเพราะว่ามาที่เนี่ยมันที่แรกตลาดเราเปิดใหม่มันไม่มีกาแฟกิน ทำกินเองเลย
เป็นคนที่เหมือนกับพอมีโอกาสในการขายกาแฟก็เริ่มเรียนรู้เลยแต่คุณอินมากเลยนะ
ใช่ใช่ ใช่ ก็พอมันเข้ามาแล้วพอความชอบเรามันทำให้เราไปเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าทำอะไรที่เราชอบครับมันจะสนุกแล้วมันจะไปได้ด้วยตัวมันเองซึ่งเราไม่ต้องไปก๊อปปี้ใครไปเลียนแบบใครฮะเป็นในรูปแบบของเรา
เขาดูมีความสุขในการชงกาแฟแต่ละแก้ว
ใช่ใช่ ฮะ
ผมสั่งไปคุณทำไปคุณชงไปจะได้ไม่เขินเลยนะ
ได้ครับ
ผมมีสูตรคุณโอถ้าสูตรคุณโอตั้งชื่อแบบคนทั่วไปรู้จักเลยที่ไม่รู้จักพี่โออ่ะเราจะใช้ชื่อว่าอะไรครับสูตรนี้
ครับผม ใช่ครับ ส่วนพี่โอครับก็ triple shot drip triple shot เพราะว่าปกติเขากินกัน
ดริป
double shot พี่โอจะกิน
ครับ
triple shot
แล้วฮะ
คือ30 กรัม
อ๋อ
ใช่ก็จะเป็นเม็ดเม็ดคั่วเข้มคั่วกลาง
โอเค
blend กัน50-50%อาราบิก้า
คั่วเข้มกับคั่วกลางแล้วก็ปนกัน50-50 ปริมาณกรัมบอกได้ไหมครับ
ครับผม ใช่ 30อย่างละ15 กรัมครับ
อย่างละ15รวมแล้วไป30 ml 30 กรัม
ครับ ก็จะออกมา ไม่เข้มมากไม่ติดเปรี้ยวไม่ติดเข้มเกินไปมันก็จะ balance กัน
ลองครับ
ใช่ครับได้ครับ
แก้วนี้จะราคากี่บาทเดี๋ยวผมนั่งรอตรงนี้เลยแล้วกัน
ก็ ใช่ครับ ก็จะใช้คั่วเข้มของ บ้านแม่กลองใหญ่ครับอุ้มผัก15 กรัม
ก็ แม่อุ้มผางไหนครับโชว์ได้ไหมครับ
เนี่ยครับผมก็จะเป็นคั่วเข้มนิดนึง คั่วเข้มสีก็จะเริ่มมีน้ำมันออกมานิดนึง
อันนี้คือคั่วเข้มครับก็จะมีแบบเป็นสีแบบมีน้ำมันออกมานิดนึงอ่ะทุกคนเนี่ย
ใช่ ใช่ครับ
โอเค
ก็ จะเป็น กาแฟออร์แกนิกครับปลูกแบบว่าใต้ป่าร่มเงาครับผมก็จะปลูกในใช้ธรรมชาติ
ทุกคนตอนนี้พี่เขาจะพูดไปซึ่งมันเป็นสาระความรู้แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันฟังไม่รู้เรื่องเพราะว่าตอนนี้คุณโอเขาเปิดเพลงอยู่เราจะขึ้นเป็นตัวหนังสือตรงนี้ให้ทุกคนได้อ่านกันจริงๆกาแฟมันเหมือนเป็นการใช้เวลาว่างแล้วมันมีความสุขผมว่าเป็น happy time เหมือน coffee time เหมือนกับคนเราจะมีเวลาแห่งความสุขเวลาความเครียดใช่ไหมครับเวลาทำงาน
ใช่
กาแฟเป็นช่วงอะไรดีๆนะแต่มันจะสั้นนะพี่หมายถึงว่าถ้าบางคนรีบทำงานอย่างเงี้ยก็ประมาณ10
ใช่
ถึง 15 นาที
ก็จะใช้คั่วกลางตัวใหม่ครับคือตัวของสายของเมียนมาครับ
พี่เขาต้องมีสมาธินิดนึงนะทุกคนอันนี้ใช้คั่วกลางอยู่เป็น
ซึ่ง
สายพันธุ์ของเมียนมา
ใช่ครับเพิ่งได้มาใหม่อันนี้ก็จะเป็นคั่วมือครับคั่วใหม่เป็นสายกาแฟออร์แกนิก
นี่ อ๋อนี่ไงที่เขาโพสต์เอาไว้แล้วผมก็ทานอันนี้เป็นของเวียดนามเป็นแบบสายออร์แกนิกด้วยครับทุกคนนี่เลยหอมมากเลยครับเปิดฝาเนี่ย
ใช่
ซึ่งคั่วกลางเนี้มันจะไม่มีน้ำมันออกมาเยอะเท่าคั่วเข้ม
ใช่ก็ยังออกเป็นสีน้ำตาล
ยังออกแบบสีน้ำตาลอยู่ทุกคน ระหว่างที่พี่จีนทำการชงนะครับทุกคน
ถ้าเรามีเวลาเราก็จะบดมือให้ได้ครับ
นี่เขาจะบดมือให้เราด้วยนะครับแล้วนี้ที่ผมบอกว่าเป็นลูกเดือยเนี่ยจริงๆมันคือตัวเมล็ดกาแฟที่ เสียๆครับขึ้นราหรือว่าไม่ได้มาตรฐานเนี่ยบางคนเนี่ยซื้อกาแฟทานแล้วมีอาการแบบท้องอืดท้องเฟ้ออยากจะเลยอยากจะอ้วกเนี่ยอาจจะเกิดจากการที่มีเมล็ดพันธุ์พวกนี้ที่เขาไม่ได้คัดเนี่ยเข้าไปชงในกาแฟแก้วที่คุณได้ทานกันเพราะฉะนั้นร้านนี้เนี่ยปลอดภัยเพราะว่าเขาคัดแยกเมล็ดแบบนี้ออกมาให้กับทุกคนเลยนะครับนี่เลย
สำคัญนะหัวใจของกาแฟเลยครับที่ ไม่ควรขาดเด็ดขาด
นี่คือหัวใจของกาแฟเลยนะครับทุกคน
เพราะว่า
อันนี้เป็นการบดมือเลยเหรอครับ
บดมือครับผมเพราะว่าบดมือเนี่ยความร้อนของเฟืองอ่ะมันจะสัมผัสในกาแฟน้อยกว่าในการใช้เครื่อง
อ๋อ
ถ้า machine เนี่ยรอบมอเตอร์มันจัดนะฮะทำให้เม็ดกาแฟโดนความร้อน
อ๋อ
มันก็อาจจะสูญเสียรสชาติบางอย่างไป
อ๋อ เสียรสชาติไป
ใช่จริงๆเราก็อยาก slow ให้ลูกค้าทุกแก้วอย่างนี้แหละ
อืม
แต่ถ้าเกิดชั่วโมงเร่งด่วนก็
อ๋อถ้ามีเวลาตอนนี้ยังไม่ค่อยมีคนนะ
ต้องพึ่ง machine นะเพราะมัน slow เต็มร้อยบางทีลูกค้าก็
ครับ นี่
รอเราไม่ไหว
3 ปีนี่เขาแบบตั้งใจทำมากเลยแต่รายการแขกไม่ที่ผมไม่ค่อยมีคนผมจะแท็กคุณเล็กอาราวไป
โอ้ย
แล้วผมให้คุณเล็กอาราวมาดู
ดังเลย
อ๋อนี่ไงมันออกเป็นลิ้นชักเก๊แบบนี้ทุกคนดูแบบดูดีนะ
ใช่
เออ
ก็มีเวลากับมัน เราคั่วมาแต่ละอาทิตย์มันก็จะไม่ มันจะไม่นิ่งมากเราก็ต้องชิมว่าเฮ้ยรสชาติอาทิตย์นี้มัน เป็นยังไงกาแฟแต่ละตัว
ผมอยากจะถามคำถามสิ่งที่ทำให้พี่มีความสุขที่สุดคืออะไรครับ วันวัน
วันวันนะ
ความสุขของพี่คืออะไร
ความสุขของผมก็คือ24 ชั่วโมงผมไม่พอ เวลามันน้อยไป
นี่กับความสุขของพี่
ใช่คือแสดงว่าเราใช้ชีวิตได้ถูกต้องแล้วก็อยู่จุด
เนี่ยกลิ่นกาแฟเขาหอมมากเลย
ใช่
อืมดีมากนอกจากจะทำเป็นกาแฟเขายังมีแบบเป็นสวนอ้อยหรือไร่อ้อยของตัวเองด้วย
ใช่ครับ ก็ต้องใช้อุปกรณ์ตัวใหญ่นิดนึงเพราะว่าเราใช้กาแฟเยอะ ใช่ถ้าใช้แล้วแต่เลือกรูปแบบ ใช่ครับ
ผมชอบอีตาช่างอ่ะมันเรียกว่าอะไรครับเนี้ยตาช่างใช่ไหม
ใช่ใช่ครับแล้วใช่ฮะ
มันเก๋มากเลยพี่ ตาช่างกาแฟมันจะมีจุดเป็น00 กรัมด้วย
ใช่มันจะมีเวลาครับ
ตัวจุดข้างหลังอะมันจะเยอะอ๋อแล้วมีเวลาด้วย
ใช่ ใช่เวลาน้ำมันจะต้องสัมพันธ์กับเวลา ใช่จริง
ลงเร็วลงช้าเกินไปนี่ก็ไม่ได้นะครับผมจะให้พี่จินฝากถึงคนที่
ครับ
อยากจะมาเป็นบาริสต้าแบบพี่แล้วกันว่าต้องเป็นยังไงบ้างอะครับสักนิดนึง
อ๋อครับผมอันดับแรกเลยฮะใจรักก่อนครับต้องรักกาแฟก่อนครับ
ครับ
ต้องทานกาแฟทานกาแฟทุกรสกาแฟนมกาแฟดำกาแฟเข้มกาแฟอ่อนกาแฟขมกาแฟไม่ขม
อืม อืม ครับ
คือเราจำเป็นต้องชิมชิมทุกแก้ว
ครับ
ถ้าเกิดบอกว่าฉันจะกินกาแฟดำเมื่อก่อนทานแต่กาแฟดำไม่ขายกาแฟนม เราทิ้งลูกค้าไป
อ๋อ สุดท้ายนี้นะครับพี่จีนบางคนบอกอยากจะลองชิมกาแฟพี่จีนถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราสามารถมาทานได้ที่ตลาดบ้านรังนกนะครับแต่ถ้าวันอื่นๆพี่จีนมีขายที่ไหนบ้างอะครับ
ครับผม ใช่ครับ มีแผนกำลังจะเปิดเป็นโรงคั่ว090ครับ
090 ครับ
1816ครับ
1816 ครับ
726ครับ
726 นะครับ
โรงคั่ว จินตนาการครับสโลแกนคือสรรหาเม็ดกาแฟดีสำหรับคุณ
วันนี้ลาแล้วนะครับขอบคุณพี่จีนมากนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม